สามสาม คุณสามารถหาซื้อได้ที่ตลาดประตูน้ำนะคะ สีนี้พี่บอกเลยค่ะว่าเราไม่สามารถนะคะที่จะซื้อในเมืองไทยได้หาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ คุณต้องไปซื้อที่เอธิโอเปียเท่านั้น
แอบดูเนี่ย กูว่านี่มันพีซีในโลตัสแล้วล่ะ
แหมไม่ได้กินตังค์อ่ะ เอาปะเนี่ย
อ๋อเหรอคะ
ไม่ใช่โมเมค่ะ
โมเมนะคะ พี่เป็นโมเมเอาละค่ะ
เด้ง
สิ่งสุดท้ายที่เราต้องทำให้ผู้หญิงสวยได้ บอกเลยค่ะว่าเป็น
สองแต้ม
การตัดดัด
ตัด
ผู้ชายเดินมาพอดี
เอาใหม่เอาใหม่
การ ดัด
retake retake
ขนตาอ่ะปัดขนตาและติดขนตาปลอม แต่วันนี้ค่ะพี่รีบ พี่ไม่มีขนตาปลอม พี่มีแค่ที่ดัดขนตาและมาสคาร่านะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีนะคะ ให้น้องๆ ดัดขนตาก่อนเลยนะคะเอานะคะ
โอเคค่ะ
น้องๆน้องๆน้องๆน้อง
เตรียมตัว เตรียมตัวค่ะ สิ่งที่เราต้องมีคือขนตาอันงดงามสวยงามนะคะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปในเบ้าตาดูค่ะ แล้วเข้าไปให้ลึกที่สุดนะคะน้องๆ แล้วคุณทำมือให้ได้สาม step step แรกเป็นอย่างนี้ค่ะอุ้ยนั่นจ้องใหญ่เลยเนาะ อยากรู้ว่าทำไงนะคะ ต่อมาค่ะกึ๊บ step ที่สองกึ๊บจึ๊กให้ได้สาม step เห็นไหม
โอ้
ๆงอนแล้ว
งอนขึ้นมาเลย สาม step ย้ำอีกครั้งค่ะ เข้าไปนะคะ
แพ้เข้าไปค่ะ
หนึ่งสองสามกึ๊บให้ได้เห็นไหมคะ
โอ้
น้ำตาไหลเลย
งอนขึ้นมาทันที อ๋อขอทิชชู่ด้วยค่ะตาจะบอดแล้วค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ย้ำหนึ่งสองสามอืม อันนี้ไม่ค่อยขึ้นนะคะ เป็นไงคะ
โอ้สวยอ่ะ
เลิศขึ้นมาทันที ต่อไปค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีพี่แนะนำนะคะ เป็นของชูเอมุระจากประเทศญี่ปุ่น
อาจารย์ถูกถูกถูก
ชู
นะคะ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ในเมืองไทยแล้วอ่ะต่อไปเป็นมาสคาร่า โอ้ยเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยเหมือนกันเนาะ มาสคาร่าค่ะ เดี๋ยวพี่จะบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น Limited Edition นะคะ เป็น ซี เอ Volume นี่ค่ะ นี่นะคะเห็นไหมคะ
เอามีทำท่าด้วยนะ
ซี เอ Volume นะคะ เวลาคุณน้องนะคะ ทุกคนที่ใช้มาสคาร่า เวลาเปิดขึ้นมาแล้ว ดึงขึ้นมา อย่ากระแชกกระชักกระชักเข้าไปไม่ได้
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ดึงเข้ามาแล้วจบนะคะ ไม่ใช่เข้าไปย้ำเพราะคุณจะ ดึงฝุ่นละอองจากภายนอกเข้าสู่ภายในอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ได้ นี่นะคะ
เออเออถูกมันถูกอย่างมีหลักการจริงจริง
วิธีปาด วิธีปาด ปาดจากหัวตานะคะ หัวตา ถึงปลายนี่ค่ะ ทำเป็นช่อก็ได้ เห็นไหมคะ เก๋ขึ้นมาเลย อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง
อ้าวไหนบอกจากหัวตายไงครับ
อ๋อ พี่ลืมค่ะนึง ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็มีการสับขาหลอกกันบ้าง นะคะ พยายามอย่าให้เนื้อมาสคาร่าเข้าไปกระจุกตัวรวมกันนะคะ จะดูเหมือนคน
เป็นก้อนได้ไหมคะเป็นก้อน
เป็นก้อนไม่ดีอ่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ
โอ้
เลิศเลยนะคะ แต่ว่าเรายังไม่จบไปเท่านั้น ขอย้ำอีกรอบนึงด้านขวามือ
ไหนมึงบอก
ขวามือค่ะ ทีนึง เลิศนะคะ เขาเรียกว่าแต่งหน้าวันสบายๆ ให้ดู มีอะไร
ขั้นสุดท้ายแล้วก็ปัดซ้ายขวาอีกรอบ
เอาละค่ะ น้องมีอะไรต่อไหมคะ
ต้องเพิ่มเลย
อายไลเนอร์เอาไหม
อายไลเนอร์อายไลเนอร์ไม่ต้องค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณน้องคนไหนที่มีตาที่โตอยู่แล้วอายไลเนอร์ไม่สำคัญพี่บอกเลยนะ เพราะว่าอายไลเนอร์จะทำให้น้องตาเล็กลงนะคะ
พี่ตาโตไหมคะ
เ
อืม
ที่ต้องการ
พราะว่ามันดำแต่ถ้าคุณน้องคนไหนไม่มีชั้นตาแบบคนถ่ายรูปคนนั้นนะคะ
โอ้
ต้องทา ต้องทานิดนึงอายไลเนอร์เพราะทำให้ดูตาโตขึ้นมา
ไหนคนไหนรูปถ่ายตัวเองหน่อยสิ
ไหนคนไหนที่ว่าตาชั้นเดียวคะ
นะคะเอาละค่ะสำหรับตรงนี้พี่ก็ว่าโอเคแล้วเนาะ
อ่ะลิปสติกลิปสติก
แล้วแล้วขนตาล่างล่ะครับขนตาล่างล่ะครับ
ขนตาล่างถ้าเป็นวันธรรมดาพี่ไม่แนะนำค่ะ เพราะว่าขนตาล่างเนี่ยจะทำให้คุณดูเหมือนไปงานราตรีมากเกินไป เออไม่ดีนะคะ
แต่เมื่อกี้เห็นมีคนที่ถ่ายมันก็ทานะครับ
ฮะ
จะไปงานราตรีตอนเย็น
อ๋อค่ะโอเคงั้นได้ไม่เป็นไรอ่ะต่อไปมีไฮไลท์ไหมคะ สีขาวมีอะไรบ้างคะคุณเนี่ย
ไม่มี ไม่มี
คุณคุณมีอะไรไหม
โอ้ยตายตายตาย
ไม่พกมา นางแอนนางแอนเอา
เอาอะไรเอาอะไร
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์
คนนี้มีคนนี้
อะไรอะไร
สำหรับตัวนี้พี่บอกเลยค่ะว่า
มี
ใครที่มีจักรแร้นะคะ ที่มี
ไฮไลท์ค่ะไฮไลท์
ขน
ไฮไลท์ไฮไลท์ค่ะ
ที่มีช่วงขนนะคะ ค่อนข้างยาว
ขอโทษนะคะพี่
พี่แนะนำค่ะจาก Razor Razor King นะคะ
แรแร
จาก เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ สามารถหาซื้อได้นะคะ เพียงแค่คุณยกแขน ทางด้านซ้ายมือ แล้วทำเอ่อทำการนะคะ
เอาแล้วไม่ต้องทาอะไรก่อนเหรอครับ
เชฟลงไป ถ้าจะให้ดีนะพี่พูดตรงไม่ต้องทาอะไร แต่ว่าให้คุณโกนตอนที่จักรแร้เปียกนะคะเปียกเสร็จก็โกนเสร็จเท่านั้นซับด้วยทิชชู่เบาๆนะคะ
อ๋อ
ที่บ้านมีสมูทอีไหม ถ้ามีโปะลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นจะทำให้เอ่อรูขุมขนของจักรแร้นั้น
เล็กลง
สมานอ่าเล็กลง
อ๋อ
นี่พี่พูดเรื่องจริงนะสมูทอีใช้ดีไฮไลท์ค่ะ
อ่าอ่าไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์
ขอแปรงด้วยค่ะ
แปรงไม่ไม่มีค่ะถ้าค่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่เป็นไรค่ะใช้ได้นะคะ
นิ้ว
ได้ได้ได้ค่ะได้ได้ค่ะ
สิ่งต่อไปที่พี่จะแนะนำต่อไปนี้นะคะสำหรับเรามาดูตรงตากันบ้างไฮไลท์จากเคส เคสนี่เลย นี่ซูมเข้ามานะคะ เคสทั้งหมดมีห้าสี แต่วันนี้พี่จะเลือกไฮไลท์โหนกแก้ม
วันสบายสบาย
อ่า วันสบายๆเราจะไม่เราจะไม่ซีเรียสนะคะ
สบายสบาย
เราจะไฮไลท์โหนกแก้ม แต้มไปเลยค่ะสีขาวนี้ เอ้ยไม่ใช่โหนกแก้มโหนกตาเนาะ
เออเขาว่าอยู่มึงจะทาถูกแก้มทำไมวะ
นะคะแปะเข้าไป
นิดหนึ่งนิดเดียวนิดเดียวบนบน
เบาๆเบาๆค่ะ
ข้างบนข้างบน
อย่าพี่บอกเลยว่าน้องอย่าพยายามให้มันเข้ามาที่ตรงนี้จะเหมือนลิเกทันทีนะคะแค่ประมาณตรงนี้ค่ะส่วนนี้นะคะ
ลากไปค่ะ
หนึ่งในสาม ปั๊บปั๊บ แล้วใช้มือด้วยหนึ่ง โอเคไหมอ่า
โอ้โห
ข้างนี้และข้างนี้จะดูแตกต่างขึ้นมาทันทีฝั่งนี้จะดู
ทำไมน่ารักเดี๋ยวนะ
ตามีอะไรนิดนึง
อุ้ยมีอะไร
ดูมีอะไร
มีอะไรคะ
โอ้ยตื่นเต้นมากเลย
เบานะคะ
พี่เขาเก่งเนอะ
พี่ก็ expert มากเลยมึง
เออเอ็กซ์เพิร์ทมาก
เหมือนดูอยู่ในห้างอะไรเงี้ยยืนดู
นี่ และสำหรับสิ่งต่อมาไฮไลท์นี่มีประโยชน์มากใครที่รู้ตัวว่าจมูกไม่มีดั้ง
ใครคะ มีไหม
ไม่มีอะไรที่นี้มีใครมีมั้งไหมคะ
ไม่มีคืออะไร
อ๋ออีแว่นนั่นก็ทำมาแล้วนะ คืออาจจะไม่ต้องใช้ไฮไลท์พี่พูดเลยพี่พูดเลย จุดนี้นะคะสำคัญ
ดีออก ดีออกค่ะ ดีออก
ไม่จำเป็นต้องไปเสียค่าศัลยกรรมทำจมูกเหมือนพี่คนนั้น
พี่หยอกอะพี่หยอกโอเค
โอเคค่ะคนเราก็สวยได้ด้วยเมคอัพนะคะไม่จำเป็นต้องเจ็บตัวเอาละค่ะน้องสามารถลงไปที่สันจมูกอย่างนี้นะคะ
นี่ปากกูก็จะเลอะ
ใช้นิ้วเกี่ยเบาๆ
โอ้ my god อ๋อ
เท่านั้นไม่พอร่องคางค่ะเพราะว่าพี่เป็นคนคางสั้นอ่า ให้ดูคางยาวนิดนึง
อะไร
อืม
เมื่อกี้บอกร่องคางแล้วตรงนี้มันคืออะไรร่อง
ตรงนี้ด้วยค่ะ
ตรงนี้นะโซนนี้
ให้ดูว่าช่วงนี้หน้ามีหน้ายาวขึ้นมา
ยาว เป็นพิธีอะไรอย่างนี้
และสิ่งที่สำคัญที่สุด
ใช่
สำหรับท่านใดที่มีหน้าผากกว้างนะคะพี่จะทำการกลบหน้าผากให้ดูแคบลง
ใช้สีอื่นเลย
จริงๆเราต้องมี
ต้องใช้สีอื่นดิ
ใช่ต้องมีสีน้ำตาลแต่ไม่เป็นไรต้อง
เออแปรงเอาแปรงเอาแปรงเอาแปรงมันเอาแปรง
อ่านั่นแหละค่ะ work มาก
อ่ะค่ะค่ะ
อันนี้นะคะ
ช่วยพี่หน่อย
มาจากนา
พี่แอนเอามาทุกอย่างเลยวะ
นาประเทศญี่ปุ่นนะคะหาซื้อได้เซ็นทรัลทุกสาขานะคะนา แล้วก็แป้งที่เราจะใช้เป็นแป้ง Giorgio Macre นะคะจาก
ไม่สนอะไรอะครับไม่
ของอะไรพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนอ่ะ นะคะ
ถูกป่ะ
ซื้อได้ แฟชั่นไอแลนด์นะคะรามอินทรานะคะถ้าอยากไปไปได้เลยนะคะเบอร์เจ็ดสามสี่ อ่ะน้องเล็งไปที่หน้าผากพี่นะคะ พี่จะลงสีนี้ค่ะเราใช้สีนี้เนาะ
พี่หน้าหน้าผากกว้างใช่ไหมคะ
หน้าผากกว้างพี่ทำให้ดู soft ลง
ไม่ใช่หัวล้านใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มึง
ไม่ใช่ใช่ไหม
เออมันแค่หัวมันแค่เถิก
มัน มัน
เหมือนกันนะคะคนนั้นด้วย
เป็นการสร้างแสงกับเงาสร้าง
คนนั้นด้วย คนนี้ด้วยค่ะ คนนี้ด้วย
จะทำให้ดูหน้าผากแค่พอที่จะหลอกเราจะหลอกนะ
โอ้
เราจะหลอกให้ดูว่า
เจ๊แกไปทำบ้างวะ
นี่เลย ใครที่มีช่วงกรามที่ใหญ่อยากให้หน้าเล็กรีไข่ได้ค่ะ
นี่ นี่นี่
ลงมาหน่อย อ่า ให้ดูหลอกประชาชนนิดนึงค่ะนารี
นี่นี่นี่วันสบายสบายใช่ไหมครับ
มัน
แต่เอาทุกอย่าง
กลัวเริ่มแน่นละ
ไฮ
ไฮไลท์เอา
ไฮลงไฮไลท์ shading
เลยได้หมดค่ะ
เอ
shading
อกลัวเริ่มแน่นละ
เริ่มเยอะละ โอเคนะ
<laughs>
เท่านั้นพอยัง
เอาอะไรอีก
ปากปะคะปาก
ปากไงครับปาก
อ่ะปากไม่มีลิปสติกของพี่เองนะคะ
ค่ะอ่ะรอพี่นะคะ
ของพี่จะเลิศนิดนึง
เจอเลิศนิดนึงของหนึ่งไม่เลิศนะ
พี่จะใช้ตัวนี้จะเป็นทีเด็ดที่ทุกคนจะถามถึงเยอะมากว่าพี่คะหนูอยากค่ะจะได้ สีที่แบบว่า tint เบาๆ สีแดงวันทำงานทำสบายๆนะคะ
บอกแก้มใช่ไหมกูขอดู
เชิญเลยค่ะ
กูขอดูขอดู นิกซอฟแมท
เฮ้ย
ถูกและดี
ถูกและดีนะคะ เอ็น วาย เอ็กซ์ จากประเทศสหรัฐอเมริกา นี่ค่ะ เขาบอกว่า Soft Matte Lip Cream
ที่อยากได้
เออรู้สึกเป็นภาษาฝรั่งเศสพี่อ่านไม่ออกนะคะไม่เป็นไร
พี่พี่ครับอันนี้พี่ test เสร็จแล้วพี่แจกเลยปะครับ
อะไรนะคะ
พี่ test เสร็จแล้วพี่แจกเลยปะ
ต้องแจกต้องแจกนะโมเมเขา
อันนี้คือ อัน
ใช่
แจก
นี้คือทางบริษัทเขาให้พี่มาลอง
เออ อ้าวพี่ก็แจก
test
ไม่ต้องแจกต่อ
ต่อได้สิครับ
เหรอคะ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวหลังไมค์แล้วกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นลิปครีม เราจะเห็นว่าเนื้อของลิปลิปครีมอันนี้จะไม่เหมือนลิปสติกหรือ lip stain นะคะ ตรงนี้จะทำให้ปากของคุณชุ่มชื่นภายใน ทาไปที่ปากนะคะ
ต้องเมมด้วยเหรอครับระวังนะครับ
อย่าทาทั้งปาก ทาแค่หนึ่งอ่ะครึ่ง
ระวังฟันคู่นะพี่
ยายยายอย่าเพิ่งอย่า
ลองมีทิชชู่ไหมคะขอนิดนึง
อันนี้
นะคะ
นี่วันสบายของแม่งนะเนี่ย นานของกูวะ
เบาเบา อ๋อขอปากแห้ง นี่ทานัดมือเอาจริงจังอะเนี่ย
เออเดี๋ยวพรุ่งวันจันทร์กู
นี่หันมาบอก
เฮ้ยมึงอัพลงเฟซบุ๊กด้วยนะ
ลงเลย เออเดี๋ยวกูลงให้
อ่า
โอ้โหค่ะ
เลย
รอบหน้าครีมเดี๋ยวให้แอนสาธิตครีม
โอเค
และ
กูว่าแอนไม่ผ่านว่ะท่าทาง
เบาๆนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเราจะไม่ซีเรียสกับการทาสีแดง
โอ้โหปากแตก
ไม่ไม่ทา
ก็ปุ๊บไงนะเลยแบบเราไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสค่ะในเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสีเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
ของการว่าตำแหน่งอะไรเงี้ยอืมเราก็ไม่เมมเบาๆนะคะ
โอเค โอเค
สิ่งต่อไปที่พี่จะใช้นี่ ตัวนี้พี่ขอแนะนำเป็น Dior Dior Fire ไหนทำไงดีวะ
มือนอกโอ๊ยต้องออกมาดิ
นี่นะคะเบอร์สามสี่ศูนย์นี่
ให้ดูก่อนดูก่อนดูเบอร์ดูเบอร์
สีนี้จะไฮโซมาก
นุชนุช
นูดแบบไฮโซ
อ่า
นะคะ
สีนิด
นูดแบบไฮโซนิดนึง
อันนี้พี่ก็สปอนเซอร์มาเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็แจกต่อสิครับ
เออนี่แจกต่อได้นี่
แล้วก็นึ่งทาก่อน
พี่เนียนนะครับพี่ไม่ตอบ
พี่ดูนิ่งไป
พี่ที่ใช้แปรงค่ะเพราะพี่รีบ
วันสบ วันสบายสบาย
วันสบายๆ
พี่พี่จะไปวัดไม่ใช่เหรอครับ
ทาทับลงไป
อ๋อมันดู soft ลงเยอะเลยอะครับ
นี่ เนี่ยมนต์ดำมัน
อันนี้เหมือนที่เห็นตั้งแต่เมื่อคืนนะ
เออ นี่คือมนต์ดำ
ขยิบตาด้วยขยิบตาด้วย
อ๋อแน่นแน่นแน่นอันแน่น
เดี๋ยวเล่นไพ่ต่อเลยนะ
แน่นมาก
ไม่
แน่นแล้วนะ
ององค์จะลงแล้วองค์จะลงแล้ว
เอาละค่ะเราก็จะได้สีที่ดูแบบเฮ้ยวันใสๆของเราวัยรุ่น
อ๋อ
แต่เท่านั้นยังไม่พอเรากลับมาที่ตัวเดิมค่ะเอ็น
ไม่พอ
วายเอ็กซ์ ให้ดูว่าเราปากเราสุขภาพดี นะคะ
ทาข้างในแบบอ้ำมาเหรอครับ
อ้ำ จริงๆอ้ำนี่เรียนแบบพี่นะ
อ๋อ
พี่ทำก่อน
โอเค
อ้ำถามว่าใช้อะไรอะคะน้องพี่บอกเนี่ยค่ะพี่หนูก็แค่นี้ค่ะเอ็น
อ้ำอึ้งอะเหรอครับพี่
วายเอ็กซ์ บ่าวอ้ำอธิชาติค่ะ
กล้าลงไหม
เอาละค่ะเท่านี้ ก็จะได้
อ๋อสุขภาพดีเลือกฝาก
การแต่งหน้าสุขภาพดีสำหรับวันสบายๆกาญจนบุรีของเรานะคะเอาละค่ะสำหรับ
โอเค พี่ช่วยระบุวันด้วยครับว่าวันนี้วันเดือนปีอะไร
การ อ๋อวันนี้วันอะไรอ่ะ
สิบหกค่ะ
วันนี้สิบหกครับ
วัน อาทิตย์ค่ะวันอาทิตย์ค่ะ
วันนี้ วันนี้วันอาทิตย์นะคะไม่ทำไมอ่ะ
ไม่จะได้เก็บคลิปนี้ไว้ไงครับ
อ๋อวันนี้เป็นวันที่สิบหก
เดือนสามครับ
เดือนสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะเป็นวันที่เราทั้งเก้าคนรวมตัวกันที่จังหวัดกาญจนบุรีแพปะโกรงนะคะ
สุขภาพที่ปาก
ถ้าเกิดเออแพพี่โกรง นะคะจังหวัดเสือโคร่งกาญจนบุรี ถ้าเกิดท่านใดที่ต้องการนะคะจะมาพักผ่อนแบบสบายๆอย่างนี้นะคะเชิญได้เลยที่แพพี่โกรงนะคะเอาละค่ะสำหรับการ สาธิตการแต่งหน้าในวันสบายๆแบบนี้ได้จบลงแล้วนะคะถ้าเกิดอยากจะพบกับคลิปใหม่ปีหน้าค่ะเรามาเจอกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ